วันนี้เป็นวันทำงานทำความสะอาดบริเวณวัด กับลูกเณร พี่น้อยลูกเณรเปิดเทอม ตอนนี้ทำความสะอาดเก็บกวาด ได้เครื่องเป่าใบใหม่มาใหม่ เพื่อ ให้ง่ายขึ้นในการทำงาน สะดวกขึ้น ใบไม้นักแน่ฝนตกมาใส่แต่ว่าก็ดีดินบ่ไง ใบไม้แห้งๆดินเป็นไง แต่ว่าถือว่าเป่าสบายอยู่ซ้ำ ใช้เวลา แป๊บเดียวก็ได้เลื่อนมันใหญ่ เลื่อนก็ซอยกัน ทำความสะอาดไปเข้าหน้าฝนยุง หลาย ให้มันสะอาดสะอ้าง พอยุงบ่หลาย ลดปริมาณยุง นี่ก็เลี่ยมยานำ นี่ก็ ทางพุ่นก็ กวาดขี้เหอะ หอบขี้เหอะ บริเวณวัด กว้าง บริเวณวัดกว้างขวางก็เลย เฮ็ดหมองนี่หมองนึงก็หกเฮ็ดหมองนี่หมองนึงก็หกแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆทำความสะอาดเป็นงาน ปัดกวาดวิหารลานพระเจดีย์ เป็นกิจวัตร จำบ้านเฮ็ดมื้อละ ชั่วโมงสองชั่วโมง ทำวันละชั่วโมงสองชั่วโมง ทำทุกวันวันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อย โชคดีมีเครื่องทุ่นแรง เครื่องเป่านี่ถือว่า ใช้ได้ แต่ก่อนนี่ไม้กวาดไม้กวาดมันโอ้สวยทีเดียว ใส่เครื่องเป่าเครื่องเดียว จบ ใช้เครื่องเป่าเครื่องเดียวถือว่าจบ ใครสนใจอยากจะเอาไปใช้ก็ไปหาซื้อได้ ใช้ง่าย ใช้ง่าย เครื่องขึ้นก็ ใช้ได้เลยมีทั้งระบบน้ำมันมีทั้งระบบ ไฟฟ้าตัวนี้เป็นระบบน้ำมัน บ่ค่อยเปลืองเลยล่ะ เดือนนี้ห้องก็เติมเท่านึง ถังที่สองก็ยัง หลายอยู่ ถ้า เป็นหน้าแล้ง มีไงให้เป่าข้างไว้นี่ ใหม่ๆรุ่มๆเลย มีฝนตกมาแต่ว่ามันบ่ไง แต่ว่าก็เป่าไปได้เป่าเขาเหงาไม้ ใส่เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย ใส่ เหงาไม้ใส่เถาวัลย์ตัวนี้เป็นยานางแดง ยานางแดงเป็นยา เป่าเขาว่าเก็บไปนี่ บ่อสุม ใส่เป่าตอมเขาน้ำเอาไม้เงาตอก หาเรียนนั่นก็ตัด หญ้าไปนำ ค่อยๆตัดไปนำ บริเวณวัดก็ร่มรื่น ร่มรื่นเย็นสบาย ร่มรื่นเย็นสบาย วัดแก้วรังสีบ้านดอนใหญ่ แต่ก่อนตรงนี้เป็น ลานปฏิบัติธรรม ลานปริวาสกรรม แต่ว่าง่าย ลานธรรมไปไปนาอุโบสถ ธรรมเทศเก่า ก็จะเป็นธรรมเทศเก่า เป็นเทศตึ้งโขดหิน ธรรมเทศเก่าตรงนี้จะเป็นลานธรรม จัดงานปริวาสกรรม อันนี้ก็เลิกใช้ไปใช้ตรงหน้าอุโบสถเพราะว่าปลูกต้นไม้ร่มรื่นแล้วหน้าอุโบสถ อยู่ที่วัดก็ ปลูกต้นไม้ ก็เบิ่งน้ำอยู่ มีต้นไม้ ปลูกไว้นิดหน่อยๆพอได้รดน้ำ พาชมสวนไปนำ เห็นเป็นสวนไม้ประดับ หลายชนิดหลายอย่าง หลายแนว ที่ปลูกไว้ ช่วงนี้เป็นศิษย์วัด บุญมา เป็นศิษย์วัดบุญมา ศิษย์วัด เขาบุญมา เป็นไซบีเรียนมาแต่ได้บาน ไปมาบ่เมื่อเฮือนเลย มาอยู่วัด มาอยู่น้ำมูหมู่หลายอยู่วัด ก็เป็นโซนต้นไม้ ที่หน้ากุฏิที่ดี บอนสีก็มี บอนสีก็มี บอนสีปลูกไว้เล็กน้อย ปลูกไว้แต่ละต้นสองต้นมันผลหลายที่เป็น หลายขึ้นหลายขึ้น นี่เป็นต้นไม้โซนหน้ากุฏิ กุฏิ นี่จะมีจันขาวกวัก ด่าง นี่จะมีจันบุษราคำ นี่จะมีจันประกายดาวกอนี่บักใหญ่ บักใหญ่ข้างขึ้นกุฏิ มีต้นไม้ หลายต้น เป็นกระดาษบนกระดาษก็มี กายดาวอะไร เป็นบอนกระดาษคือกัน ที่ว่านี่กาหลาย กาเยอะมาก ทางเสือกามาลงกุกใหม่มูลเบิด ตัวนี้ จะมีอยู่ใน โรง โรงเพาะชำโรงเลี้ยง มีอยู่ส่วนหนึ่ง ของกันกา นี่ก็มีเนี่ย ตัวนี้เป็นบอนสี หลายชนิด หลายอย่าง บางตัวก็จำซื้อได้บางอันก็จำซื้อบ่ได้มีชายชน ปลูกไว้ งุ่มไว้ ป้องกันกาบ่ให้กามาลงเหรียญมุน เสียกาห้องอากาศอยู่ในป่าหลาย แต่ยีกาเยอะ ยีกาเยอะไม่ได้ยีกา เอ๊ะมีรังวัด มีรังวัด บินเป็นฝูงเป็นฝูง อันนี้ผ้าเนียนทำความสะอาดบริเวณวัดออกกำลังกาย ออกกำลังกายกับลูกเนน เสียงเครื่องดัง เครื่องเป่า เครื่องเป่า ใบไม้ นี่จะเป็นบอลดำดำ นี่ปลูกไว้ นี่เห็นต้นกาแฟ เป็นกาแฟเบียร์กาแฟปลูกไว้ เบียร์กาแฟ ปลูกปีนี้ละตัวนี้ โอเคเริ่มสะอาดแล้วบริเวณนี้ พาชม กิจกรรมการ ออกกำลังกายของพระของเณรคือนี่ละทำความสะอาดบริเวณวัด อันหนึ่งเป็นกิจวัตร กวาดวิหารลานพระเจดีย์ กิจวัตรหนึ่งในสิบกิจวัตร ที่พระเณรจะต้องทำเป็น